มาต่ออีกหนึ่งรายการค่ะที่อยากให้ติดตามกันนะคะเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เลยกับ Lovetaurant นั่นเองวันนี้พี่อ๋อมสกาวใจมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นนิวเชื้อชาตินั่นเองรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
ไม่ตอนแรกยังรู้สึกแบบ
ไม่รู้ว่านิวเชื้อชาติจะแอบมารายการ Lovetaurant เพื่อหาเมนูไปทำให้คุณศรีภรรยาอย่างเปิ้ลภารดีทานหรือเปล่านะคะ
เหมือนเป็นเอ็กต้าคนนึงมาเดินเข้ากล้องมา แล้วก็ เหมือนเรื่องแรกที่เล่นเป็นพระเอกนะผมไม่รู้อะไรเลยตอนแรก
พิธีกรสาวสุดแซ่บอย่างอ๋อมสกาวใจจะนำเสนอเมนู
เรื่องอะไรเรื่องแรก
เรื่องแรกที่
อะไร รับชมได้พร้อมๆกันในรายการ Lovetaurant วันอาทิตย์ที่ 29 มีนาคมนี้เวลาเที่ยงครึ่งนั่นเองค่ะ
อย่างนี้ทำอะไรเมนูไหน เพิ่มเหรอ
ตอนนี้น้ำหนักเกินไปแล้วต้องลดหน่อยใช่ครับผม
จริงป่ะมันต้องประมาณแค่ไหนคะ
ขึ้นมาหลายโลครับคุณหมอ
แสดงว่า enjoy eating มากเลย
คือตอนนี้12 วีคกับหมูทอด
อ่า กับหมูทอดของเรา
ครับผม
ลองชิมดู
ได้ครับมา
น่ารัก
ก็เป็นเตรียมเต็มที่แล้วไง
ค่ะคุณพ่อมือใหม่
จะเป็นคุณพ่อมือใหม่นะว่าที่แล้วตอนนี้คุณภรรยาก็กำลังตั้งท้องอยู่
ใช่แล้วใครสนใจก็ติดตามกันได้นะคะพรุ่งนี้เที่ยงครึ่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันต่อกับบันเทิงเกาหลีนะคะวันนี้ Seoul Inside มีเรื่องราวของวง 2PM เซ็นสัญญากับ JYP เรียบร้อยแล้วค่ะ